ตอนที่ 2835 เล่าอย่างละเอียด เสี่ยวจิว แม่หนูเฟิ่ง เสียงขานเรียกด้วยความดีใจดังจากปากของทุกคนพร้อมกัน เฟิ่งจิวเห็นแม่ของเธอเดินมาหยุดตรงหน้า จากนั้นก็ดึงเธอเข้าไปกอด กลับมาก็ดีแล้ว กลับมาก็ดีแล้ว ซั่งกวนวันหลงร้องไห้ด้วยความดีใจ เมื่อเห็นลูกสาวกลับมาหัวใจที่ตึงเครียดมาตลอดก็ผ่อนคลายลง ท่านแม่ เฟิ่งจิวขานเรียก เธอถอยออกจากอ้อมกอดของนาง ข้ากลับมาเยี่ยมพวกท่าน ดีดีดี เฟิ่งเซียวพยักหน้ากล่าวพลางตบไหล่เธอเบาๆ ท่านพ่อ เฟิ่งจิวขานเรียกด้วยน้ำเสียงออดอ้อน หันไปมองสองคนที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ท่านปู่ท่านย่า เธอขานเรียกมองหน้าของทั้งสองก่อนยิ้ม ท่านปู่ใกล้จะดูหนุ่มกว่าท่านพ่อแล้ว สีหน้าดีขึ้นมาก นั่นก็เพราะยาที่เจ้าให้ไว้ เฟิงซานหยวนหัวเราะ เอาละอย่ามัวยืนอยู่ตรงนี้เลย ไปนั่งข้างในกันเถอะ เขาพยักหน้าให้ทุกคนเดินเข้าไปในห้องโถง เฟิงจิวเดินตามพวกเขาไป พอนั่งลงเฟิงซานหยวนก็ถามว่าเหตุใดเจ้ากลับมาคนเดียวพวกเขาล่ะ ที่จริงคืออย่างนี้ ข้าใช้แกนเคลื่อนย้ายจีกวงกลับมาจากพื้นที่นอกมหาสมุทร พวกโมเจ๋อน่าจะอยู่ระหว่างเดินทาง นอกมหาสมุทรทำไมเจ้าไปอยู่ที่นั่นได้ ข้ากลับมาจากเกาะเซียนเฟิงไลก็ถูกคนจ้องเล่นงานอีกครั้ง คนพวกนั้นใช้ค่ากลห้วงมิติพาข้าไปนอกมหาสมุทร ต่อมาข้าหนีมาได้จึงกลับมาก่อน เธอเล่าเรื่องทั้งหมดภายในสองสามประโยค แต่พวกเขากลับฟังจนหายใจหายใจคว่ำ อันตรายที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นพวกเขาคงไม่อาจคาดเดาได้เลยจริงๆ เสี่ยวจิวเจ้ากลับมาอยู่บ้านเถอะอย่าออกไปอีกเลย เจ้าอยู่คนเดียวข้างนอกพวกเราล้วนเป็นห่วงเจ้า เฟิงเซียวขมวดคิ้วเอ่ย เฟิงจิวยิ้มยิ้ม ที่จริงกลับมาครั้งนี้ข้ามีเรื่องหนึ่งจะบอกพวกท่าน เธอมองพวกเขาก่อนพูดว่าข้ากับโม่เจอปรึกษากันแล้วตั้งใจว่าจะไปฝึกวรยุทธ์ในโลกที่อยู่หลังประตูบันไดสู่แดนเซียน ไปครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อใด ฉะนั้นจึงกลับมาเยี่ยมพวกท่านและบอกให้พวกท่านรู้ก่อน ทุกคนตกตะลึงก่อนถามอย่างเป็นห่วงว่าที่นั่นอันตรายหรือไม่ ก็ครึ่งหนึ่งกระมัง เฟิงจิวเอ๋ยเจ้าตั้งใจจะพาคนไปเท่าใด สถานที่อันตรายเช่นนั้นเหตุใดเจ้าต้องไปเสี่ยงด้วยเล่า เฟิงจิวถามเธออย่างเป็นห่วง ข้าตั้งใจจะพาไปแค่8คน ใช่แล้ว ช่วงก่อนข้าเก็บเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยง ข้าตั้งใจว่าจะพาเด็กไปเลี้ยงที่นั่น ที่จริงตอนนี้วรยุทธ์ของข้ากับโม่เจอนับว่าแข็งแกร่งมากแล้วสำหรับที่นี่ แต่หากไปที่นั่นยังมีคนที่มีวรยุทธ์เหนือกว่าพวกข้าอีกมากมาย พวกข้าอยากพัฒนาวรยุทธ์ของตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นอีก อีกอย่างข้าไม่อาจอยู่กับพวกท่านได้ เธอยิ้มยิ้ม หากข้าอยู่กับพวกท่าน พวกท่านอาจมีอันตรายเพิ่มขึ้นอีก10เท่า ศัตรูของข้ามีมากมาย แต่เป้าหมายของพวกเขาอยู่ที่ข้าคนเดียว กอบกับตอนนี้พวกท่านใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็นับว่ามีความสุขดี ข้าไม่อยากทำลายชีวิตที่สงบสุขของพวกท่าน แต่ว่าเจ้าคนเดียว เฟิ่งซานหยวนมองเธออย่างลังเล ข้าไม่ได้ตัวคนเดียว ข้ายังมีโม่เจอกับพวกเหลิงซวงอยู่ วางใจเถอะ พวกเราจะไม่เป็นไร เธอยิ้มยิ้ม ก่อนจะหันไปมองกวนซีลิน ท่านพี่ ครั้งนี้ท่านไม่ต้องไปกับข้าแล้ว ท่านอยู่ฝึกวรยุทธ์ที่นี่ก็แล้วกัน จนกว่าท่านจะสามารถขึ้นบันไดสู่แดนเซียนได้ ตอนที่ 2836 เป็นห่วง กวนศิลินพยักหน้า ข้ารู้ วรยุทธ์ของข้ายังต้องฝึกฝนอีกมาก ใช่แล้วท่านพ่อท่านแม่ หาเวลาจัดการเรื่องแต่งงานของท่านพี่สักหน่อยเถอะ เธอหันไปพูดกับพ่อแม่ของเธอที่อยู่ด้านหนึ่ง ได้เรื่องนี้พวกเราจัดการเอง พวกเขาพยักหน้ายิ้มถามว่า แล้วเรื่องของเจ้ากับโม่เจ๋อเราตั้งใจจะจัดการเมื่อใด เฟิงจิ๋วยิ้มตอบว่าพวกเราไม่รีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป พวกเขานั่งคุยกันอยู่ในห้องโถงครู่หนึ่ง จากนั้นก็ปล่อยให้เฟิงจิ๋วกลับไปพักผ่อน ครั้นกลับถึงเรือนของเธอ แล้วเห็นว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม เฟิงจิ๋วยิ้มยิ้มรู้สึกเหมือนไม่ได้กลับมานาน แต่ที่นี่ก็ยังเหมือนเดิม การจัดวางตกแต่งทุกอย่างก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ยังคงเป็นแบบที่เจ้าชอบ มีคนมาทำความสะอาดทุกวัน สามารถเข้าอยู่ได้ทุกเมื่อ เฟิงเสี่ยวที่อยู่ข้างๆ เดินเอามือมาไขว้หลังตามมา เขาบอกว่าเจ้าอุตส่าห์ได้กลับมาทั้งที ครั้งนี้ก็อยู่สักหลายวันหน่อยเถอะ เจ้าค่ะ เฟิงจิ๋วรับคำก่อนจะเข้าไปในเรือน และเดินรอบๆ ท่านพ่อ พวกท่านอยู่ที่นี่สบายดีใช่หรือไม่ เจ้าวางใจเถอะไม่ต้องเป็นห่วงพวกข้า อยู่ทางนี้พวกเราสบายดีมาก เธอยิ้มยิ้ม ที่นี่ไม่มีระบบปกครองเหมือนแต่ก่อน ทุกอย่างล้วนเป็นอิสระเสรี แคว้นอื่นไม่กล้าเหิมเกริมกับแคว้นเรา ทุกอย่างสงบสุขมาตลอดอีกอย่าง แม้จะไม่ได้ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์เช่นแต่ก่อน แต่คนรอบข้างหรือแม้แต่แคว้นอื่นๆ ก็ไม่กล้าจ้องเล่นงานเราอีก อย่างนั้นก็ดีแล้ว เธอพยักหน้าอย่างวางใจ เจ้ากลับมาครั้งนี้ไม่คิดจะปล่อยข่าวให้ทุกคนรู้หรือ เขาถาม อืม เรื่องที่ข้ากลับมาไม่ต้องแพร่งพรายออกไป จะได้ไม่ดึงดูดให้คนพวกนั้นนำความวุ่นวายมาถึงที่ เฟิงจิ่วเอ่ยเข้าใจแล้วพ่อจะจัดการเอง เขาเอ่ยก่อนจะพยักหน้าให้เธอนั่งลงยิ้มเอ่ยว่า แม่ของเจ้าไปทำอาหารให้เจ้าที่ห้องครัวเจ้ารออีกหน่อย กินอะไรก่อนแล้วค่อยพักผ่อนก็แล้วกัน เจ้าค่ะ เธอยิ้มหวานรับคำพลางเอ่ยว่าข้าจะปล่อยพวกเราไปออกมา พวกท่านไม่ได้เจอพวกมันมานานแล้ว เธอสะบัดแขนเสื้อปล่อยพวกเราไปออกมาให้เดินเล่นในลานบ้าน เอ๊ะ มีเสือขาวน้อยเพิ่มมาอีกตัวแล้ว เฟิงเซียวมองเสือน้อยสีขาวที่นั่งหมอบอยู่ข้างเท้าลูกสาว เอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจข้าเก็บมาเธอยิ้มยิ้ม ยังมีหมาป่าสีเงินที่ยังไม่ได้ผูกพันธสัญญาอีกหนึ่งตัว น่าจะตามพวกเมื่อเจอมา อย่างนั้นก็ดีเจ้ามีพันธสัญญาคู่ชีวิตพวกนี้อยู่ข้างๆ เวลาสู้ก็ไม่ต้องกลัวว่าคนน้อยกว่า เขาหัวเราะอย่างเบิกบานยื่นมือไปลูบหัวเสือขาวน้อย เห็นว่าเป็นพ่อของนายท่านเสือขาวน้อยก้มหัวอย่างนอบน้อมหรี่ตาปล่อยให้เขาลูบอย่างผ่อนคลาย ผ่านไปไม่นานซั่งกวนหวันหลงยกอาหารเข้ามาเสี่ยวจิว แม่ทำอาหารให้เจ้าเจ้ามาชิมดู นางเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มวางถาดลงและยกชามอาหารที่อยู่บนถาดมาวางตรงหน้าเฟิงจิว เฟิงจิวเปิดฝาชามออกดู เห็นว่าเป็นบะหมี่ร้อนๆที่ใส่เครื่องมากมายกลิ่นหอมโชยลอยออกมาทำให้เธอยิ้มจนตาโค้งยีอย่างมีความสุข ขอบคุณเจ้าค่ะ ท่านแม่ รีบๆกินตอนร้อนเถอะ ซั่งกวนหวันหลงนั่งลงข้างๆ ยื่นตะเกียบให้เธอ มองเฟิงจิวกินด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและอิ่มเอม เด็กคนนี้แค่บะหมี่ถ้วยเดียวกลับดีใจขนาดนี้ นึกถึงว่าตอนที่อยู่ข้างนอกคงไม่มีใครทำอาหารให้กินแบบนี้บ่อยๆ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดแปลบที่ใจ เด็กคนนี้อยู่ข้างนอกลำพังข้างกายไม่มีครอบครัวอยู่ด้วยสักคนไม่ง่ายเลยจริงๆ